สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เพลงโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรหนูคิดไว้แล้วยังคะว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรเดี๋ยว ไปกันเลย
ไปเลยค่ะ หนูจ๋าหนู คิดดูเสียให้ดีๆอนาคตที่จะสุขสีโตขึ้นหนูนี้จะเป็นอะไร หนูอยากเป็นทหาร ป้องกันอริราชศัตรู หนูอยากจะเป็นครูให้ความรู้เด็กๆทั่วไป หนูจะเป็นตำรวจ วิ่งไล่กวดผู้ร้ายเร็วไว หนูจะเป็นอะไร อ๋อนึกได้เป็นพยาบาล หนูจ๋าหนูต้องเรียนรู้ให้เชี่ยวชาญ หนูจะต้องขยันหมั่นทำการบ้านและส่งคุณครู
เพลงจบไปแล้วเมื่อกี้ในเพลงมีอาชีพอะไรบ้างเอ่ยลูกๆช่วยพรุ่งนี้ส่งคลิปวิดีโอส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วลูกอยากเป็นอะไรก็ตอบมาดังๆด้วยนะคะลูกบ๊ายบาย